วันนี้หุ้นไทยก็ร่วงทันที สิบเอ็ด จุดนะคะ หลังจากที่มีประเด็นกระแสข่าวเรื่องการเมืองนะคะ ซึ่งก็ทำให้ตลาดหุ้นไทยปิดการซื้อขายไปนะคะ ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า จุดนะคะ ลงไปประมาณสัก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบเอ็ดจุดสามสาม จุด มูลค่าการซื้อขายกว่า เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ถ้าดูกราฟจะชัดนะคะว่าเปิดตลาดภาคบ่ายเนี่ยนะคะ ก็ปรับตัวลงพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแถลงข่าวลาออกจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ซึ่งยื่นหนังสือลาออกไปในวันที่ แปด กันยายน แล้วก็มีผลในวันเดียวกันนะคะ แล้วก็บางคนก็ไปดูไส้ในของหนังสือด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะไม่เห็นมีคำว่ากราบเรียนตอนต้น ไม่เห็นมีคำว่าขอแสดงความนับถือตอนปลายเลย ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะคะ จริงๆก็ไปตีความได้ในหลายมิติทีเดียว แต่ว่าเราเองนะคะ Morning Wealth ก็จะโฟกัสนะคะ กับเรื่องของการลงทุนนะคะ ว่าแต่ละค่ายประเมินอย่างไรบ้างหรือเราในฐานะนักลงทุนนะคะ ควรให้น้ำหนักกับประเด็นนี้มากน้อยแค่ไหนคะพี่วิทย์คะ
อ่ะดังนั้นเรามาตรวจสอบกันเลยนะครับว่าเรื่องนี้จะส่งผลกระทบต่อเรื่องของบรรยากาศการลงทุนแค่ไหนรวมถึงเรื่องของท่าทีของ ECB European Central Bank เมื่อวานนี้กันด้วยนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้อำนวยการอาวุโสสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนคุณวิกิตธีระวรรณรัตน์ครับคุณวิกิตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
คุณวิกิตคะ ถ้าดูแล้วเราดูประเด็นบ้านเราก่อนนะคะ การเมืองนะคะ ทั้งทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็คุณนฤมลนะคะ ที่เอ่อออกจาก เอ่อตำแหน่งไปเนี่ยนะคะ มีผลมากน้อยแค่ไหนต่อเรื่องของบรรยากาศการลงทุนคะ
ครับ ก็ในเรื่องของตัว การเมืองเนี่ยนะฮะมันก็เป็นอะไรที่ มีผลกับการลงทุนอยู่แล้วล่ะนะ อย่างในเคสล่าสุด อย่างในกรณีของตัว Intouch เนี่ยนะครับก็เป็นอะไรที่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะก็ทีนี้ในส่วนของตัวเขาเรียกว่าการลาออกนะของทางเลขานะครับพรรค
อืม
พลังประชารัฐเนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะนะมีความวิตกกังวลกันนะครับกับในเรื่องของตัวจำนวนเสียงสสนะที่อาจจะมีผลกระทบเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราดูจากนักวิเคราะห์ทางการเมืองส่วนใหญ่ที่มองกันเนี่ยในจำนวนสสในมือของทางคุณธรรมนัสก็อาจจะมีสักประมาณ ยี่สิบ นะครับบวกลบแน่นอนว่าคะแนนเสียงตรงนี้นะครับเราก็ต้องติดตามกันต่อไปเนื่องมาจากการโหวตในแต่ละครั้งสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับด้วยคะแนนเสียงอย่างในตอนจัดตั้งรัฐบาลใหม่ๆเนี่ยอาจจะดูค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งปริ่มน้ำและเวลาที่จะมีการผ่านร่างกฎหมายสำคัญสำคัญ
อืม
นะครับแต่ว่ามาในครั้งนี้เนี่ยนะผมคิดว่าด้วยคะแนนเสียงอย่างที่เราเห็นนะฮะสำหรับในเรื่องของการโหวตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางนายกรองนายกนะครับรัฐมนตรีคะแนนเนี่ยก็อยู่ในกรอบประมาณสักสองร้อยหกสิบกว่าบวกๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราประเมินจากแค่ตัวเลขนะครับคิดว่าถ้าจำนวนเสียงสสอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบางส่วนนะอย่างยกตัวอย่างสมมติฐานสักยี่สิบเสียงอย่างเงี้ยนะครับก็คงจะไม่ได้มีนัยยะมากสำหรับในเรื่องของตัว การผ่านร่างกฎหมายสำคัญสำคัญหรือจะเป็นในเรื่องของการลงมติอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันคงจะเป็นประเด็นที่ต้องติดตามแหละสำหรับในเรื่องของตัวคะแนนเสียงที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นะซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลกระทบกับในเรื่องของตัวจิตวิทยาของตลาดหุ้นอยู่ละนะอย่าง
อืม
อืม
หลีกเลี่ยงไม่ได้เพียงแต่ว่า ถ้าเราไล่ดูเนี่ยนะครับอย่างในส่วนของตัวกระทรวงสำคัญสำคัญ ถ้ายังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งคณะรัฐมนตรีนะครับในเร็วๆเนี้ยนะผมก็เชื่อว่าในเรื่องของตัวผลกระทบกับไอ้ตัวของนโยบายเศรษฐกิจนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวนโยบายต่างๆที่รัฐบาลมีการกำหนดออกมาเนี่ยน่าจะไม่ได้มีผลเยอะนะครับเพราะว่ากระทรวงที่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอย่างในตัวของรัฐมนตรีช่วยนะครับแล้วก็มองว่าการปรับครม.เนี่ยคงต้องใช้เวลานะก็เอาเป็นว่านโยบายต่างๆที่มีอยู่ก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยในตัวของผลกระทบถามว่ากับเศรษฐกิจกับตลาดหุ้นในระยะสั้นตรงนี้มีเยอะไหม ส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะเยอะนะครับ
อืม
คงจะต้องติดตามกันต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะฮะ
ครับครับคุณวิกิตครับทีนี้เนี่ยเมื่อวานเป็นแรงกระเพื่อมแน่นอนว่าคงจะต้องชิ่งไปสู่เหตุการณ์ทางการเมืองอื่นๆเพิ่มเติมกันด้วยปัจจัยทางการเมืองอะไรครับที่คุณวิกิตอาจจะแนะนำให้นักลงทุนได้มอนิเตอร์เอาไว้เผื่อว่าจะมีแรงกระเพื่อมเพิ่มเติมที่มีผลต่อเรื่องการลงทุนครับ
ก็คือในส่วนของการอาจจะมีอภิปรายไม่ไว้วางใจกันในวาระหน้าอาจจะเป็นกุมภาพันธ์ปีหน้า นะครับแล้วก็อาจจะมีความกังวลกันถึงในเรื่องของตัวคะแนนเสียงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะนำมาสู่ในเรื่องของตัวเสถียรภาพของรัฐบาลนะครับซึ่งก็อาจจะมีผล
อืม
ในเชิงจิตวิทยาอยู่แล้วล่ะแต่อย่างที่ผมลองคำนวณเป็นตัวเลขดูเนี่ยอย่างที่เรียนครับว่าไอ้ตัวของผลกระทบอ่ะคงไม่ได้เยอะนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของตัว นโยบายทางการเงินทางการคลังต่างๆที่เคยออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็เชื่อว่านะถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจริงในปีหน้านะครับมันก็จะเป็นช่วงที่ต้องมีการเร่งเบิกจ่ายละนะการใช้ไอ้ตัวของพรกเงินกู้นะครับซึ่งเงินตรงนี้เองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ใช้เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเต็มที่นะครับถ้าเกิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจริงๆผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราเห็นกันมาโดยตลอดนะครับกับในเรื่องตรงงบประมาณต่างๆก็จะมีการเร่งเบิกจ่ายแล้วก็รัฐบาลรักษาการก็ยังสามารถที่จะ ใช้มาตรการต่างๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจจากไอ้ตัวของงบประมาณเดิมที่มีอยู่ได้นะครับซึ่งเราก็เห็นอยู่แล้วล่ะนะครับสำหรับงบประมาณในปีหน้าก็มีการผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแต่คงจะเริ่มกันตั้งแต่ตุลานี้เป็นต้นไปนะครับก็เอาเป็นว่าถ้าจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองจริงเนี่ยนะในเรื่องของตัวเม็ดเงินต่างๆที่จะใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของตัวเซนติเมนต์ตลาดหุ้นโดยรวมในการเปลี่ยนแปลงคงไม่ได้เยอะมากครับ
ค่ะ อือหือ ทีนี้ถ้าดูธนาคารกลางยุโรปนะคะผลการประชุมก็ออกมาชัดเจนนะคะคงดอกเบี้ยเหมือนเดิมนะคะแต่ส่งสัญญาณแล้วว่าจะลดวงเงินตัว พี อี พี พี นะคะเราประเมิน sentiment นี้เป็นบวกหรือว่าเป็นปัจจัยกดดันกับตลาดในระยะต่อไปคะ
อี มันจริงๆมันก็คือ คิว อี นะฮะชื่อเล่นนะในฝั่งของตัวยุโรปซึ่งจริงๆในเรื่องของการคงเอาไว้นะครับรอบนี้ไม่น่าจะมีผลที่เป็นด้านลบในจิตวิทยาทันทีเพราะว่าตลาดเนี่ยนะฮะเคยคาดว่าน่าจะ มีการลดวงเงินเนี่ยประมาณสัก แปดหมื่น หรือ หกหมื่น นะครับต่อเดือนสำหรับตัวของยูโรนะที่เป็นในตัวของมาตรการ คิว อี ของเขาแต่ปรากฏว่ารอบนี้ก็ยังไม่ได้มีการปรับลดวงเงินลงมานะครับแต่เอาเป็นว่าก็มีการส่งสัญญาณเหมือนกับทางธนาคารกลางสหรัฐเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะซึ่งถ้าเราดูจากไอ้ตัวของการถอนเม็ดเงินไอ้ที่เรียกว่า คิว อี ในรอบนี้ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งยุโรปแล้วก็ในฝั่งอเมริกาต้องเรียนว่า เคยใช้เยอะกว่านี้นะฮะในอดีตแล้วก็ผลกระทบเนี่ยค่อนข้างมีนัยยะแต่รอบนี้ผมมองว่าเม็ดเงินไม่ได้เยอะมากนะครับถ้าจะมีการถอนออกจริงเนี่ยก็คงจะมีผลกระทบไม่ได้เยอะมากครับในเรื่องของตัวฟันโฟหรือว่าเป็นเงินลงทุนไหลเข้าไหลออกนะผมว่าสุดท้ายมันจะมาดูที่พื้นฐานของบริษัทจดทะเบียนมากกว่าละนะว่าปีหน้าเนี่ยถ้ามันมีการปรับฐานที่เขาเรียกว่าย้ายยกฐานของกำไรขึ้นได้ดีเนี่ยฟันโฟถ้าจะกลับเข้ามาก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าปีนี้ผมว่าบ้านเราเนี่ยมีการปัดกวาด จะถูบริษัทจดทะเบียนแล้วนะครับเรามีการเปลี่ยนโครงสร้างมีการเพิ่มทุนมีการซื้อกิจการกันเยอะมากเลยเรียกว่าเป็น
อืม ค่ะ
ของการ amalgamation นะแล้วผมก็เชื่อว่าปีหน้าเนี่ยฐานของกำไรน่าจะยกสูงขึ้นแล้วจะเป็นแรงจูงใจที่สำคัญสำหรับเป็นการลงทุนจากต่างชาติครับ
ครับทีนี้เราไปมองนะครับว่าตลาดหุ้นไทยกันเองครับตอนนี้เหลือประมาณสามเดือนกว่าๆเนี่ยนะครับคุณวิกิตมองทิศทางของตลาดหุ้นบ้านเราในช่วงเวลาที่เหลือของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ยังไงบ้างครับ
ระยะสั้นเนี่ยนะครับการปรับฐานเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องได้เห็นอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเรามีการ rebound ขึ้นมาตั้งแต่เราเห็นสัญญาณของการผ่านจุดสูงสุดของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศนะครับแล้วก็นำมาสู่การทยอยคลายล็อก นะดังนั้นแล้วเนี่ยนะการที่เห็นดัชนี rebound ขึ้นมาจาก หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆมาที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะการจะปรับฐานลงมาสัก
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่ามีความเป็นไปได้นะครับก็ประเมินว่าบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย อาจจะมีหลุดบ้างหรืออาจจะยืนได้บ้างเนี่ยตรงนี้บวกลบไม่น่าจะมีความรุนแรงของการปรับฐานมากนักทีนี้ถ้าเราไล่ดูเนี่ยนะครับเป็นรายอุตสาหกรรมเราจะเห็นว่ามีบางกลุ่มอุตสาหกรรมที่ลงมาจากจุดสูงสุดแล้วนะครับราว สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างยกตัวอย่างเนี่ย อาร์ ซี แอล ลงมาจาก หกสิบสาม เหลือ ห้าสิบ นะครับเรียกได้ว่าลงมาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพีคลงมาที่ ฐานรอบนี้นะครับแล้วก็อย่างกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะก็ลงมาประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าหุ้นที่ลงมาก่อนหน้าแบบนี้แล้วเนี่ยนะเป็น สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะฟื้นตัวได้ก่อนแล้วก็มี downside ที่เริ่มจำกัดครับในระหว่างที่เรารอจังหวะของการปรับฐานของดัชนีเราอาจจะมองหาหุ้นที่ลงมาก่อนหน้านี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่ผมแนะนำสำหรับช่วงนี้ส่วนจากนี้ไปจนถึงปลายปีนะครับก็มองว่าเราจะเล่นอยู่บนความหวังกับการเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจแบบยั่งยืนนี่แหละนะเพราะว่าเรามีการทยอยฉีดวัคซีนกันมาเรื่อยๆนะซึ่งตามกำหนดเนี่ยอีกประมาณไม่กี่เดือนเนี่ยก็ต้องมีการเปิดประเทศกันละ ในต้นปีหน้าดังนั้นนะครับผมว่าไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพแซนด์บ็อกซ์ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไอ้พวกนี้มันยังไงมันก็ต้องเกิดนะครับแล้วจะเป็นความหวังที่ทำให้ในช่วงปลายปีเนี่ยตลาดหุ้นไทยยังมีโอกาสในการ rally up ขึ้นนะครับอาจจะขึ้นไปถึงระดับเป้าหมายดัชนีที่ดีที่สุดของปีนี้ที่เราประเมินกันนะครับก็มาประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย ปลายๆได้นะอันนี้ก็จะเป็นในตัวของพื้นฐานดัชนีที่เรามองกันสำหรับเป้าในปีนี้นะครับแล้วก็
อืม
base case อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า จุดแต่ว่าปลายปีเนี่ยถ้าเรามองไปถึงปีหน้าเนี่ยนะครับเราอาจจะได้เห็นใกล้ๆกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปลายๆอันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายดัชนีในปีหน้าเพราะฉะนั้นคิดว่าภาพรวมของการลงทุนในช่วงที่เหลือของปีโค้งสุดท้ายของปีเนี่ยน่าจะได้เห็นสัญญาณที่เป็นด้านบวกสำหรับการเริ่มลงทุนในปีหน้าครับ
อืมได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณวิกิตค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ คุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์นะคะจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะก็แน่นอนค่ะการเมืองส่งผลไหมส่งผลจริงนะคะแต่ว่าอาจจะส่งผลในเชิงของความมีเสถียรภาพนะคะเพราะเสียงปริ่มน้ำด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามคิดว่าไม่มากนักนะคะส่วนโอกาสปรับฐานหุ้นไทยก็มีโอกาสด้วยเหมือนกันนะคะอาจจะไปแตะ หนึ่งพันหกร้อย หรือว่าต่ำกว่าได้นะคะเป้าปีนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ลงทุนได้ค่ะแต่ว่าก็ต้องเลือกหุ้นรายตัวที่อาจจะลงมาค่อนข้างหนักในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ